ไขข้อข้องใจทำไมชอบตื่นกลางดึกความลับที่คุณไม่เคยรู้ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านไลสาระ Channel ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับกัลยาณมิตรที่เคารพการตื่นระหว่างคืนไม่ใช่เรื่องผิดปกติโดยหลายคนอาจเคยตื่นกลางคืนโดยไม่รู้ตัวแต่หากเกิดขึ้นบ่อยๆก็อาจทำให้หงุดหงิดรำคาญใจได้ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ตื่นกลางดึกนั้นเกิดจากหลายอย่างแต่ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุใดการนอนหลับไม่สนิทหรือตื่นขึ้นมากลางดึกจะส่งผลให้ร่างกายต้องใช้เวลาในการหลับสู่วงจรการนอนหลับใหม่ทำให้เราตื่นมาอย่างอ่อนเพลียจนอาจกระทบต่อการทำกิจกรรมในวันรุ่งขึ้นหรืออาจส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวโดยปกติแล้วสมองของคนเราจะทำงานเป็นวงจรเมื่อเรานอนหลับโดยแบ่งออกเป็นสองระยะเริ่มจากระยะหลับธรรมดาแล้วจึงค่อยเข้าสู่ระยะหลับฝันหลังจากนอนหลับไปแล้วประมาณเก้าสิบนาทีจากนั้นจะวนกลับมาอย่างระยะหลับฝันทุกๆเก้าสิบนาทีจึงนับเป็นหนึ่งรอบของวงจรการนอนหลับด้วยเหตุนี้การนอนหลับอย่างเต็มอิ่มโดยไม่ถูกรบกวนจึงสำคัญต่อสุขภาพมากโดยเฉพาะในระยะหลับฝันเป็นระยะสร้างพลังงานให้แก่ร่างกายและสมองเพื่อทำกิจกรรมในวันรุ่งขึ้นบทความนี้จะช่วยไขข้อข้องใจเกี่ยวกับสาเหตุของการตื่นกลางดึกและแนะนำวิธีรับมืออย่างง่ายๆให้ได้ลองไปปรับใช้กันครับ หนึ่ง การนอนหายใจทางปากเมื่อเราหายใจทางปากแทนจมูกระดับคาร์บอนไดออกไซด์และออกซิเจนในเลือดจะแปรปรวนทำให้เลือดเป็นกรดมากขึ้นเพราะค่า พี เอช ลดลงส่งผลกระทบต่อการทำงานของสมองนอกจากนี้การหายใจทางปากทำให้เราหายใจได้แค่สั้นๆหลับได้ไม่ลึกส่งผลให้การนอนหลับได้ไม่เต็มที่หากใครเคยตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการปากแห้งหรือมีคนบอกว่าเรานอนกรนขยับแขนขาขณะหลับนอนอ้าปากหายใจเป็นช่วงๆพลิกตัวตลอดคืนอาจเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเรานอนหายใจทางปาก สอง ห้องนอนสว่างเกินไปความมืดคือปัจจัยหลักที่ทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายในช่วงกลางคืนช่วยลดฮอร์โมนความเครียดอย่างฮอร์โมนคอร์ติซอลและช่วยเพิ่มฮอร์โมนเมลาโทนินที่ทำให้ร่างกายหลับได้ อย่างดียิ่ง ยิ่งเมทาโทนินเพิ่มขึ้นคุณภาพการนอนก็จะดีตามไปด้วยแต่แสงสีฟ้าจากหน้าจอจะทำให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนคอร์ติซอลสูงขึ้นและผลิตฮอร์โมนเมลาโทนินลดน้อยลงทำให้ร่างกายตื่นตัวนอกจากพยายามเลี่ยงแสงสีฟ้าแล้วเราอาจเปลี่ยนผ้าม่านให้หนาขึ้นเลือกใช้หลอดไฟฟ้าสีนวลหรือใช้ที่ปิดตาที่อุดหูเปิดเสียงไว้น้อยเสียงสีขาวที่ช่วยในการหลับนอนได้ สาม ห้องนอนร้อนหรือเย็นเกินไปการนอนในที่ร้อนหรือหนาวเกินไปจะช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลที่ทำให้เราตื่นกลางดึกควรรักษาอุณหภูมิให้เย็นพอดีประมาณ สิบแปด องศาเซลเซียสเพราะอากาศเย็นจะช่วยให้หลับลึกมากขึ้นแต่ก็ไม่ควรเย็นจนหนาวเกินไปลองสวมชุดสบายๆในเวลานอนและเลือกเครื่องนอนที่ทำจากเส้นใยธรรมชาติจะช่วยระบายความร้อนและควรเลือกผ้าห่มที่ไม่หนาหรือบางเกินไปหากชอบอาบน้ำอุ่นหรือแช่น้ำอุ่นให้ทำ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนเข้านอน สี่ ออกกำลังกายใกล้เวลานอนมากเกินไปการออกกำลังกายช่วยให้นอนหลับสบายเว้นแต่ว่าเราจะออกกำลังกายใกล้ช่วงเวลานอนมากเกินไปเพราะร่างกายจะทำให้อุณหภูมิแกนกลางของร่างกายสูงขึ้นและฮอร์โมนคอร์ติซอลจะเพิ่มขึ้นด้วยจนร่างกายเครียดและหลับลึกไม่ได้ซึ่งอาจต้องใช้เวลาถึง สามถึงสี่ ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นทุกอย่างจึงจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติควรออกกำลังกายให้เสร็จอย่างน้อย สาม ชั่วโมงก่อนเข้านอนเพื่อเวลาให้อุณหภูมิร่างกายและฮอร์โมนความเครียดลดระดับลงจะช่วยให้นอนหลับได้ลึกขึ้น ห้า คาเฟอีนสูงเกินไปคาเฟอีนเป็นช่วยกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางส่งผลให้ระดับฮอร์โมนความเครียดเพิ่มขึ้นซึ่งคาเฟอีนที่เรารับประทานระหว่างวันจะตกค้างอยู่ในร่างกายราว ห้าถึงแปด ชั่วโมงและอาจทำให้รู้สึกกระสับกระส่ายนอกจากนี้งานวิจัยพบว่าหากเราดื่มกาแฟหนึ่งแก้วในช่วงระหว่างเดินทางกลับบ้านหลังจากเลิกงานส่งผลเสียต่อการนอนหลับพอๆกับการดื่มคาเฟอีนในช่วงใกล้เวลานอนไม่เพียงเท่านั้น นักวิจัยยังให้ผู้ทดลองดื่มคาเฟอีนในเวลาที่ต่างกัน สาม ช่วง คือช่วงก่อนเข้านอน ช่วง สาม ชั่วโมงก่อนนอน และช่วง หก ชั่วโมงก่อนนอนพบว่าผู้ร่วมทดลองทุกคนประสบปัญหาในการนอนเป็นอย่างมาก ใครที่ดื่มกาแฟเป็นประจำอาจลองเปลี่ยนเวลามาดื่มช่วงก่อนเที่ยงหรือเร็วกว่านั้นเพื่อให้เวลาร่างกายได้กำจัดคาเฟอีนออกไป หก ปัญหาสุขภาพทางกายไม่ว่าจะเป็นการหายใจลำบากเนื่องจากโรคหอบหืด หลอดลมอักเสบ หรือโรคปอดมีปัญหาทางเดินอาหาร กรดไหลย้อน หรือมีอาการลำไส้แปรปรวน บางคนอาจตื่นกลางดึก เพราะฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงในช่วงเป็นประจำเดือน หรืออยู่ในช่วงหมดประจำเดือน ทำให้มีอาการร้อนวูบวาบ เหงื่อออกตอนกลางคืน หรืออาจตอนตื่นมาเข้าห้องน้ำบ่อย เพราะโรคเบาหวาน หากมีโรคประจำตัวที่รบกวนการนอน ควรปรึกษาแพทย์เพื่อรับคำแนะนำและทำการรักษาอย่างถูกต้องด้วยครับ เจ็ด ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนหลายคนอาจมีปัญหาตื่นกลางดึกมาปัสสาวะอยู่บ่อยๆ ซึ่งการปัสสาวะบ่อยๆตอนกลางคืนเกิดได้จากหลายสาเหตุ โดยอาจเกิดขึ้นจากพฤติกรรมก่อนนอนอย่างการดื่มน้ำมากเกินไป หรือดื่มน้ำใกล้เวลานอนทำให้ร่างกายผลิตปัสสาวะในปริมาณมากเกินไป ดังนั้นก่อนเข้านอนจึงควรเข้าห้องน้ำและลดปริมาณการดื่มเครื่องดื่มต่างๆก่อนนอนเป็นเวลาสองชั่วโมง แต่ควรดื่มน้ำให้เพียงพอกับปริมาณที่ควรได้รับต่อวันด้วยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้จะเริญในบุญ ขอบพระคุณสวัสดีครับ